การเดินทางนี้เป็นการมาภูเก็ตเพื่อมาดู Carnival Magic มาค้างแค่คืนเดียวแล้วกลับอีกวัน มาถึงเราก็มากินข้าวกลางวันที่ร้านบ้านอาจ้อ ร้านสวยน่ารัก อาหารเป็นอาหารไทย ร้านนี้เป็นร้านมิชลินไกด์ด้วย
วิดีโอเหรอ วิดีโอนิดนึง
ที่นี่มีสีให้ระบายภาพ ทุกคนลงมือระบายกัน รวมทั้งน้องมีนาด้วย
สีสวยกว่าแม่
ไปอยู่ที่ตกไฟ มาไม่ยบอก
สวยกว่าใคร
ไม่เล่นไฟ
ไป แวะไปสารสีถ่ายรูปเล่น เดินไปมาชั่วโมง17
ดึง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 ตั้งตั้งตั้ง
กระดึงกระดึงกระดึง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 
ดุงกระดึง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 ตั้งกระดุง
ถึงโรงแรมแล้วเรามาพักที่โรงแรมนามาคารีสอร์ทที่หาดกำมะลา จากล็อบบี้เราต้องเรียกรถเพื่อไปห้องพัก ที่นี่ไม่มีลิฟต์ต้องเดินขึ้นเอา เราอยู่ชั้นบนสุดชั้น 3
ลงสไลเดอร์
สลับกัน
แต่ I will go Ooh, the swimming pool. A small swimming pool there. We can sit down and eat something here. Gonna be well. Cheese! Cheese!
ไง แปลว่าอะไร
ด้านกาว เค้ก
เกบ๊ายบายไปว่ายน้ำกันเลยไปว่ายน้ำ let's go
มีนาลงไปว่ายน้ำที่สนามใหญ่ แต่ป่าป๊าไม่ได้ลงไปด้วย เลยได้แต่ภาพในสนามเล็ก
เดี๋ยว
มาถึง Carnival Magic กันแล้ว
To ยกมือดิยกมือ
เราจะมากินร้านอาหารของที่นี่ก่อนซึ่งเขาเป็นบุฟเฟ่ต์มีอาหารไทย
อันนี้ร้านอาหาร
ฝรั่ง อินเดียให้กิน มีนาชอบสปาเกตตี้หลากสีมาก แต่ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดู
ไป Carnival Magic Carnival Magic
เรารีบกันออกมาเพื่อมาดูพาเหรด แต่พาเหรดเดินกันสุดแล้ว เลยไม่ค่อยเห็นอะไร
มาหน่อย
อันไหนทางนู้น อันนี้ข้างหน้าใช่ อันนั้นมีไฟอยู่ เย้อย่างนั้นแหละ
อ้าว อากง ห้องน้ำสวย
ห้องน้ำที่นี่สวยมากๆ มีนาเข้าห้องน้ำหญิงไปหายตัวไปนานมาก เพราะมีอะไรแปลกในห้องน้ำเต็มไปหมด
ห้องน้ำสิ ว้าว It's like a princess pumpkin. เออกี่ม้าหมุนกรอบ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  เป็นดูหน้ามันดิ น่ารักเป็นบ้าเลย
มีความสุขมีความสุข
ที่นี่มีโชว์ไฟที่ยาวมากๆ ร่วมชั่วโมง แต่เขาไม่ให้เอากล้องหรือมือถือเข้าไป ทุกคนต้องฝากไว้ในล็อกเกอร์ หลังจากดูโชว์ไฟเสร็จ เขาถึงจะเปิดให้เราดูเมืองไฟได้ น้องมีนายังอยากจะเล่นเครื่องเล่นเลยแยกตัวไปเล่นก่อน
야, 저 사람들은 아, 절로 나가네. 여보, 저쪽에서 찍어도 되네.
ไฟสวยมากเลย ไฟสวยมากเลย
เยี่ยมเยี่ยม
โอเคเลยชอบ
สนุกไหม
ก็ดีค่ะ โอเค
bye bye หน่อย มีนากลับมาจากเล่นแล้วทำไมหน้าบึ้งสงสัยง่วง ง่วงใช่ไหมง่วงป่ะ ไม่ง่วงเหรอ ไม่ง่วง
ไม่ง่วงเลยเขาบอก
ที่นี่ห้องน้ำสวยจริงๆ เลยต้องถ่ายห้องน้ำไว้อีก
ได้ไหมพี่โด
ได้วิดีโอ
เอาละ
ข้างในมีเป็นไฟมีกระจกด้วย
ดอกไม้ ดอกไม้จะมีลักษณะแบบนี้ สีสันสดใส ลายตาไปหมด
ไปนะจริงๆแล้วอ่ะ
ไหนนี่ไหนนี่
เอออะไรนี้สวยอ่ะ สวยอ่ะ อันนี้ โอเค
1 2 3
วิ่งไล่ไฟอยู่
อ้าวหนีไปซะแล้ว ดูสิ
แล้วถ้าตั๋วเด็กก็คือจะได้เป็นแบบ
มีนาท่าทางจะเหนื่อยแล้ว เหนื่อยยัง
ยัง พอแล้วเหรอ เอาน้ำไหม
หาวแล้วเพราะดึกแล้วตอนนี้กี่โมง 10:43 กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เราออกมาดูชายหาดกันตอนเช้า มีนาบอกว่าไม่อยากเล่นน้ำทะเล เลยไม่ได้เตรียมชุดให้มีนา
นี่ ตามใหม่โอ้ สุดยอด
กระโดดดิ กระโดด
เรามาถนนคนเดิน แวะมากินและเดินเล่นกัน ร้านอาหารที่เรากินชื่อวันจันทร์ เป็นร้านมิชลินไกด์เช่นกัน อากงเจอกะลาเห็นแค่100เดียวเลยซื้อไป1ชิ้น ป่าป๊าได้แม่เหล็กติดตู้เย็น ส่วนหม่าม้าและมีนาได้สร้อยมุกและก็พวงกุญแจผีเสื้อ สุดท้ายมากินร้านอาศัยครีมทอรี่ เราสามารถเอาชามใส่อาศัยครีมกลับบ้านได้
ได้ หลวมรอที่เหลือยืนชิมเราก็เลยยืนอยู่ตรงนี้
กินละลาย
กินละลาย
ละลายมาแล้วกินชา
เข้าห้องน้ำไหม
各位老板一起。